สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านนะคะ คุณลูกค้าค่ะวันนี้นะคะ นุ่มนะคะ จะพามาดูมาชมนะคะ ผ้าไทยลายดอกพิกุล ผ้าไทยลายดอกพิกุลคุณลูกค้าค่ะวันนี้นะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชอบแบบว่าสัมผัสเนื้อผ้าแบบว่านุ่มๆลื่นๆนะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปนะคะผ้ารุ่นนี้ได้เลยคุณลูกค้าค่ะราคาผืนละหกร้อยเก้าสิบบาทค่ะ รวมไปถึงนะคะโปรโมชั่นสุดพิเศษต้อนรับเทศกาลสงกรานต์คุณลูกค้าคะนุ่มก็มีผ้าถุงสวยๆนะคะ ผ้าถุงผ้าไทยค่ะ ผ้าถุงลายดอกไม้นะคะ เป็นผ้าคัตตอนพิมพ์ลายค่ะ ใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายซักเครื่องได้สีไม่ตกนะคะ แล้วก็เย็บถุงเรียบร้อยแล้วนะคะ แถมให้ฟรีหนึ่งชิ้นด้วยคุณลูกค้าค่ะวันนี้ค่ะ สั่งซื้อนะคะ ผ้าไทยผ้าทอนะคะ ไม่ว่าจะลายอะไรนะคะ ที่ราคาหกร้อยเก้าสิบบาท หรือว่านะคะจะเป็นผ้าทอขิดนะคะ คุณลูกค้าค่ะผ้ามัดหมี่ทอสลับขิดที่ราคาผืนละเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท ก็ได้รับโปรโมชั่นนี้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าค่ะยินดีและก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ โปรโมชั่นแถมผ้าถุงเย็บแล้วแบบนี้นะคะจะถึงแค่วันที่ สิบห้า เมษายนนี้เท่านั้นนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจบอกว่าโอ้ยอยากซื้ออยู่พอดีเลยใช่ไหมนะคะเล็งไว้นานแล้ววันนี้ค่ะคุณลูกค้าขาติดตัดสินใจโทรเข้ามาสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด งานผ้าไทยสวยๆแบบนี้รออยู่นะคะ คุณลูกค้าคะบริการเพิ่มเติมคุณลูกค้าคะมีบริการเสริมเพิ่มเติมกดติดตามหรือยังขั้นตอนแรกกดติดตามก่อนค่ะกดติดตามกด subscribe ค่ะกดติดตามกด subscribe นะคะที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยค่ะกดติดตามเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะกดติดตามเรียบร้อยแล้วเนาะคุณลูกค้าคะรับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมนะคะไม่ว่าจะเป็นจัดส่งฟรีค่ะจัดส่งฟรีนะพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มจังหวัดท่องเที่ยวพิเศษไม่ได้บวกเพิ่มค่ะรวมไปถึงคุณลูกค้าขาเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลยร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านนะคะรวมไปถึงคุณลูกค้าคะรูปแบบนี้ผ้ารุ่นนี้นะคะเราสามารถนะคะเย็บตรงค่ะเย็บตรงนะคุณลูกค้าขาเดี๋ยวบริการให้มีบริการให้ฟรีนะคุณลูกค้าขาเดี๋ยวเย็บตรงให้นะจ๊ะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเดี๋ยวนุ่มจะเย็บตรงให้คุณลูกค้านะคะสามารถนำไปใส่ได้เลยคุณลูกค้านะคะจะได้นำผ้าผืนนี้ไปสวมไปใส่ได้เลยคุณลูกค้าขาก็จะเย็บถุงให้เนาะเย็บตรงนะคะลักษณะงานออกมาก็จะเป็นถุงนะคะคุณลูกค้าคะใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายคุณลูกค้าก็สามารถนำไปสวมใส่ได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าขานำไปใส่ได้เลยนะว่าง่ายๆนะคะแต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าพี่นะจะซื้อนะคะไปตัดผ้าถุงพี่อยากจะซื้อไปตัดกระโปรงแบบนี้คุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าก็สั่งซื้อได้เลยหกร้อยเก้าสิบบาทค่ะหกร้อยเก้าสิบบาทคุณลูกค้าค่ะยินดีและก็ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด งานผ้าไทยสวยๆแบบนี้รออยู่นะคะคุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาผืนนี้ค่ะสีชมพูค่ะ ผืนนี้จะเป็นสีชมพูนะคะขออนุญาตเรียกว่าสีชมพูกลีบบัวค่ะผืนนี้สีชมพูกลีบบัวคุณลูกค้าขาเนื้อผ้านุ่มผิวพรีเมียมมากๆเนื้อผ้านุ่มผิว